มาแล้วครับเพื่อนๆเราเตอร์ Wi-Fi Xbox Series X ของจำเป็นที่ทุกบ้านจะต้องมีนะครับ เพื่ออินเทอร์เน็ตที่รุนแรงก็ตั้งแต่ผมซื้อมานะเพื่อนๆผมก็เปิดดูแอปทุกวันนะวันนี้วันที่ 24 นะครับเป็นวันศุกร์นะอยู่ดีๆแบบรถมันก็พุ่งมาเลยนะเพื่อนๆผมเปิดดูตอนเช้านะ8โมงนะครับแล้วก็เมื่อกี้มีใครไม่รู้เพื่อนๆมากดออดนะแล้วก็ไปเลยนะ ก็น่าจะของมาแหละเพราะปกติเนี่ยเขากดออดแล้วเขาก็ไปเลยนะครับโอ้โห โอ้โหเอาวางตรงนั้นเลยนะเพื่อนๆ โอ้โหดีถ้าผมไม่มองสุดลูกตารั้วบ้านผมนะผมปิดประตูแล้วนะผมนึกว่าแบบ นึกว่าตรงข้ามบ้านเขามากดออดผิดนะ โอ้โห เอาวางอย่างนั้นเลยนะเพื่อนๆ สุดยอด ดีไม่ร่วงลงมานะเพื่อนๆ เมื่อคืนนะฝนตกอย่างหนักเลยนะครับวันนี้วันศุกร์สงสัยเขา น่าจะมีปาร์ตี้กันนะรีบตั้งแต่เช้าเลยนะ ของน่าจะเยอะนะเพื่อนๆ สภาพกล่องก็โอเคนะ ก็เป็นขนส่งจากบริษัท The Fat นะเพื่อนๆ ผมไม่ได้เลือกนะอันนี้ ร้านเขาซื้อมาให้นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะวันนี้ผมก็จะมารีวิวการซื้อ Xbox นะครับ Series X นะเพื่อนๆจาก Lazada นะ วันที่9เดือน9มีโปรโมชั่นพิเศษเพื่อนๆลดแบบกระหน่ำ summer sale มากนะครับราคาแบบถือว่าถูกอะนะครับตอนนี้ผมได้มา220 บาทนะเพื่อนๆนะ <laughs> บอกแฟนไปเท่านั้นนะเพื่อนๆ 2,200 อ่ะเพื่อนๆนะพูดตรงๆอันนี้คือคัตเตอร์อาบ ยาพิษงูจงอางนะเพื่อนๆบอกว่าโอ้โหตายนะครับถ้าโดนนี้ตายแน่นอน เราแกะด้านหลังแล้วกันนะเพื่อนๆส่วนใหญ่ด้านหน้าจะแพ็คมาอย่างดีนะครับ ก็แกะเลยแล้วกันนะโอ้โห ก็อันเนี้ยเป็น Xbox นะเพื่อนๆเครื่องญี่ปุ่นนะใครที่จะซื้อ Xbox ก็คลิปนี้น่าจะช่วยเพื่อนๆในการตัดสินใจได้นะครับ Xbox เนี่ยถ้าบ้านเรานะครับไม่มี store ไทยขายนะเพื่อนๆเครื่องที่อยู่ในบ้านเราจะเป็นเครื่องไม่มีประกันทั้งหมดเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อกันที่สิงคโปร์นะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็ จะมีเครื่องฮ่องกงแล้วก็เครื่องญี่ปุ่นนะเพื่อนๆเปิดมาโอ้โหกลัวไม่ญี่ปุ่นแต่ทำไมตัวหนังสือเป็นเกาหลีวะเพื่อนๆนี่ฮะ GTX นะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะเพื่อนๆ GTX เนี่ยไม่มีเหมือนกันนะ <laughs> พูดล้อเล่นนะผมอ่านไม่เป็นนะเพื่อนๆกลัวไม่รู้ว่ามาจากต่างประเทศครับ แต่มันเป็นตัวหนังสือเกาหลีนะเพื่อนๆแต่เป็นเครื่องญี่ปุ่นเริ่มงงครับเริ่มงงนะไม่เป็นไรครับแกะออกมาด้านในโอ้ยห่อมาอย่างดีนะเพื่อนๆห่อมาดีมากนะครับแล้วก็ The Fat เนี่ยปกติ The Fat มาที่บ้านผมเนี่ยกล่องจะโอ้โหแม่งเหมือนเอาไปทำลูกฟุตบอลอะนะเหมือนเตะมาเลยนะเพื่อนๆแต่กล่องนี้โอ้ถือว่า ไม่มีร่องมีรอยนะนี่ก็จะเป็นใบเสร็จครับเพื่อนๆนะ นี่ครับ ราคาผมได้มา 2,200 บาทนะเพื่อนๆบอกแฟนไปเท่านั้นนะเพื่อนๆก็ต้องช่วยๆกันนิดนึงนะครับด้านในแถมเงินหรือเปล่า โอ้ไม่มีเงินเลยมีแต่โควิดนะ <laughs> ก็ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ก็น่าจะช่วยได้นะเพื่อนๆนี่ก็เป็นกล่องนะก็เอาไปก่อนละกันนะโอ้ย โต๊ะนี่เป็น โต๊ะยางนะเพื่อนๆมันสกปรกนิดนึงนะครับเพราะว่าคราบสกปรกมันเยอะจริงๆนะ ก็นี่ฮะฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะเพื่อนๆเพราะว่า น่าจะผ่านมือมาหลายคนมากนะครับ เครื่องนี้มาจากญี่ปุ่นนะเพื่อนๆเป็นเครื่องญี่ปุ่นเลยนะครับเครื่องญี่ปุ่นต่างจากเครื่องฮ่องกงหรือว่าเครื่องสิงคโปร์ไหม ก็ไม่ต่างนะเพื่อนๆปลั๊กอะไรเนี่ยไม่ต้องแปลงเลยนะครับแล้วก็มุดโซนได้ปกติเลยนะครับถึงเวลาแกะด้วยมีดคัตเตอร์อาบพิษงูจงอางนะเพื่อนๆ ก็ แกะเลยละกันนะครับ โอ้โหตื่นเต้นนะเพื่อนๆกล่องเนี่ยมีความหนักมากนะ Xbox ตัวเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็จะแกะแล้วก็จะให้เพื่อนๆดูเลยละกันนะเผื่อใครที่จะแบบโอ้โหเข้ามือครับดีไม่ตายนะเพราะมันไม่คมนะเพื่อนๆ <laughs> เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะที่จะซื้อ Xbox นะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์นะในการตัดสินใจตอนแรกเพื่อนๆผมไปรอเครื่องสิงคโปร์นะ โอ้โหรอในไลน์กลุ่มอะไรก็ไม่รู้ของเขานะเพื่อนๆ จะถ้าเครื่องสิงคโปร์เนี่ย ปกติแล้วราคาจะอยู่ที่ประมาณ 17,000 กว่านะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีค่าขนส่งประมาณ 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทก็จะกลายเป็นประมาณ ถึงมือเราจริงๆก็จะประมาณ 2 21นะ 21,000 นะเพื่อนๆแต่ถ้า 21,000 ถึง 22,000 นี่แหละนะครับก็แล้วแต่ชิปปิ้งนะการซื้อเครื่องสิงคโปร์เนี่ยเพื่อนๆจะต้องไปกดซื้อนะครับ ในเว็บ Microsoft นะเพื่อนๆแล้วก็ใส่ที่อยู่เป็นของชิปปิ้งลงไปนะครับ เขาก็จะส่งของไปที่ชิปปิ้ง นะครับก็คือบริษัทขนส่งเอกชนนั่นแหละนะครับแล้วบริษัทนั้นก็จะส่งมาที่บ้านเรานะครับ ที่สิงคโปร์จะซื้อแบบนี้นะเพื่อนๆส่วนฮ่องกงก็คล้ายๆกันครับแต่ร้านเนี้ยที่ผมซื้อมันอยู่ใน Lazada นะเพื่อนๆแล้วก็ใน Shopee ด้วยนะคือร้านเนี้ยเราจ่ายเงินปุ๊บนะก็ได้เครื่องเลยนะครับเราไม่ต้องไปชิปปิ้งอะไรเลยเหมือนเราซื้อของใน Shopee เหมือนใน Lazada ปกติเลยนะเพื่อนๆแล้วก็จะมีบางร้านเพื่อนๆต้องดูดีๆนะ บางร้านยังไม่รวมภาษีนะครับแต่อันเนี้ย ถึงมือผมแบบไม่ต้องเสียภาษีเลยนะผมใช้โค้ดส่วนลดนะเพื่อนๆ ก็ราคาก็อยู่ที่ 22 นะหรือ 2,200 บาทนะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับก็มีทั้งเครื่องฮ่องกงกับเครื่องญี่ปุ่นนะผมก็อะไรก็ได้นะ ก็เครื่องญี่ปุ่นก็ดีนะญี่ปุ่นก็ น่าจะคุ้นชินกันมาตั้งแต่เด็กนะเพื่อนๆ <laughs> นะไม่ใช่อันเซนนะครับนะญี่ปุ่นนะเพื่อนๆประเทศญี่ปุ่นนะ นี่ก็เป็นกล่องฮะเขียนว่า Jump In นะเพื่อนๆแล้วก็ซีลมาอย่างดีนะครับ กล่องเนี่ยถ้าแกะนี้จะรู้เลยนะเพื่อนๆถ้าแกะเนี่ยจะรู้เลยนะครับกล่อง Xbox นะ ตอนนี้มันยังไม่ได้แกะนะครับมันก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนะเพื่อนๆถือว่ากล่องเรียบร้อย ดีสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดู การดูเครื่องครับ มันจะเขียนตรงนี้ครับเพื่อนๆ โอ้แมงหวี่ว่ะ Made in China นะครับ แต่โมเดล Japan นะเพื่อนๆลองดูนะครับ มันจะมีตรงสื่อ Japan อยู่ตรงนั้นนะ ก็หาดูไม่ยากครับเพื่อนๆ ใครที่จะซื้อมือหนึ่งมือสองเนี่ย ก็ คลิปนี้ก็น่าจะช่วยเพื่อนๆดูเครื่องได้ไม่ยากนะครับ เครื่อง Japan ก็จะเขียนว่า Japan นะครับ ไม่ใช่ว่า Made in China เป็นเครื่องจีนนี้ไม่ใช่นะเพื่อนๆ นี่ครับ แกะก็ดึงอย่างนี้เลยครับ พอดึงปุ๊บ ไอตัวเนี้ยมันก็จะ รู้เลยว่าเรา ได้แกะไปนะเพื่อนๆมันจะเหมือนตอนเพื่อนๆแกะของ Apple อะ ถ้ามันแกะมาแล้วเพื่อนๆก็จะรู้เลยนะครับว่ามันแกะมาแล้วนะ ก็กล่องเล็กกว่าที่ผมคิดไว้นะเพื่อนๆ แล้วก็ผมก็จะลองเปรียบเทียบกับ PlayStation 5 ให้เพื่อนๆฟังนะครับ เพราะว่า เพื่อนๆคนไหนกำลังเลือกอยู่นะ เลือกอยู่เนี่ยก็น่า จะช่วยตัดสินใจได้นะครับ ว่าตัวเองเหมาะกับ Xbox หรือว่า PlayStation ละกันนะเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็มา unbox กันก่อนนะ จริงๆผมก็พอรู้แล้วแหละนะว่ามันต่างกันยังไงนะ เรื่องเกมอะเรื่องเกมมันไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเกมไม่เหมือนกัน มีบางเกมที่เหมือนกันนะ อย่างพวก FIFA พวก EA เนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับ Red Dead GTA อะไรเงี้ยมีทั้งสองแพลตฟอร์มด้วยกันนะแต่ก็จะมีเกม Exclusive ของ PlayStation นะที่เขาเป็นเอกลักษณ์นะ นี่ก็จะเป็นแบบ แผ่นพับนะเพื่อนๆ ผมก็แกะให้แบบ เผื่อเมื่อคนไหนไปซื้อเครื่องมาอะไรอย่างเงี้ย ไปซื้อมือสองเนี่ยเขาให้มาครบหรือเปล่า ฟองน้ำมี2ชิ้นหรือเปล่านะครับ มีแผ่นกระดาษพวกนี้หรือเปล่านะเพื่อนๆก็ดูไปด้วยนะเผื่อเพื่อนคนไหนที่จะขายเนี่ยก็จะได้แบบดูว่ามันตอนมามันห่อยังไงนะครับเผื่อจำไม่ได้นะ ตัวนี้มันเครื่องเล็กนะเพื่อนๆเครื่องเล็กกว่า PlayStation 5 ค่อนข้างมากนะครับ แต่มีน้ำหนักเยอะมากนะครับ หนักจริงๆนะ นี่ก็เก็บไว้ที่เดิมแล้วกันนะเพื่อนๆ ได้ละ นี่ครับ เราก็ได้เครื่องออกมาแล้วนะเพื่อนๆ ด้านในก็จะเป็นกระดาษนะครับ มันจะมีกล่องจอยอยู่นะ อยู่ไหนวะกล่องจอย แกะเครื่องก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆ ตรงนี้มัน ถ้าแกะรู้เลยนะครับ Xbox เนี่ยแกะปุ๊บเป็นรอยเลยนะเพื่อนๆดูดิ ไม่มีทางที่ว่าจะเอามาพับให้มันเหมือนเดิมแล้วมาบอกว่านี่คือเครื่องใหม่ มันยากนะครับ โอ้ชิบหาย ขนาดแกะมายังกลับด้านเลยนะเพื่อนๆ เนี่ยตั้งก่อนโอ้หนักนะเพื่อนๆหนัก ผมว่าเครื่องเพย์เบากว่า นะครับ ขนาดเล็ก เล็กกระทัดรัดนะครับ ไม่เกะกะโอ้พอร์ตเยอะชิบหายเพื่อนๆดู มีพอร์ตแลนครับ USB แล้วก็มี SD card หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับ นี่คือฐานด้านล่างนะเพื่อนๆ แต่เครื่องเป็นรอยมือง่ายนะครับ เพราะมันเป็นสีดำนะ สีดำแล้วก็ เนี่ย รอยนิ้วมือผมติดเครื่องไปแล้วนะครับ ใครที่แบบซีเรียสก็ไปหาสติกเกอร์มาแปะแล้วกันนะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นถุง นะครับ ถุงแบบ เนี่ยถ้าแกะมาเนี่ยมันจะยับเลยนะเพื่อนๆ มันจะแบบ มันจะยับเลย มันรู้เลยว่าแกะนะ ด้านบนน่าจะเป็นกล่องจอยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีอะไรมาบ้างนะ กล่องจอยครับ แพ็กเกจเนี่ยผมบอกเลยว่าผมให้เครื่องเพย์เหนือกว่านะครับ Xbox เนี่ยผมรู้สึกว่ามันแกะยากนะเพื่อนๆ แกะยากแล้วก็ มัน ยังไงก็ไม่รู้นะ นี่ก็สาย HDMI ครับ สายชาร์จ แล้วก็นี่ก็คือ คู่มือนะเพื่อนๆ โอ้โห Microsoft Bill Gates มันไปเขียนภาษาญี่ปุ่นมาตอนไหนมา ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นมายังไงเนี่ย Bill Gates โอ้ อ่านไม่ออกนะเพื่อนๆ เป็น Microsoft นะครับ Xbox เป็นของ Microsoft นะเพื่อนๆ นี่ก็น่าจะเป็นจอยครับ โอ้ จอยนี้รู้สึกว่าเล็กเลยครับเพื่อนๆ เล็กกว่าจอย PlayStation 5 ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็เล็กกว่า จอย Xbox 360 ค่อนข้างชัดเจนนะ ตัวนี้เป็นจอย Xbox Series X นะเพื่อนๆแต่ดูแบบดูสากมือนะ ดูแบบไม่ค่อยลื่น แล้วจอยดูเล็กมากนะครับ จอยดูเล็กจริงๆนะ ถ้าเทียบกับ PlayStation 5 อันนี้ถ่านนะเพื่อนๆ ของแท้ต้องแถมถ่านนะเพื่อนๆ นี่ครับ ต้องดูลาเซลด้วยนะ ปกติแล้วนะครับ ดูลาเซลเปล่า เขียนถูกเปล่าเพื่อนๆดูลาเซลนะ ดูลาเซลนะครับ เนี่ยของแท้ฉีกปุ๊บ แกะปุ๊บจะรู้เลยนะครับว่า มันซีลมาแบบ ย้อมแมวไม่ได้นะครับ นี่ครับ ใส่ถ่านเลยแล้วกันนะเพื่อนๆ ติดหรือเปล่าจอยนะ ก็ ใครที่ซีเรียสนะว่าจะแบบอยากใช้แบตเตอรี่ก็มีขายนะเพื่อนๆ แต่ผมว่าใช้ถ่านก็ประหยัดดีนะครับ แล้วก็ ถ่าน2คู่เนี่ย โอ้โห ถ้าเล่นนะ ถ้าไม่ค่อยได้เล่น ถ้าเล่นวันละชั่วโมงเนี่ยผมว่าอยู่ได้เป็น 2-3 เดือนนะครับ ก็ซื้อถ่านชาร์จมาก็ได้นะเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็น PlayStation 5 เนี่ย จอยเขาจะเป็นแบตเตอรี่ในตัวครับ แล้วก็เสียบสายชาร์จเอา หรือว่ามีแท่นชาร์จนะเพื่อนๆ ถ้าเป็น Xbox ก็จะเป็นถ่านนะครับ หรือใครจะไปหาแบตเตอรี่มาใส่ก็ได้นะ มีขายเหมือนกัน ตรงตูดด้านหลังนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เรื่องกระดาษเรื่องแพ็กเกจเนี่ยผมให้เครื่องเพย์นะ ผมว่าเครื่องเพย์อ่ะ ง่ายกว่า simple กว่านะครับ อันนี้มันดูแบบแกะยากเก็บยากยังไงก็ไม่รู้นะเพื่อนๆรวมถึงเมนูด้านในด้วยนะ ผมว่าเครื่องเพย์เนี่ยโอ้โหแบบ ทำมาดีกว่าพวกเมนูการตั้งค่า การต่างๆนะคนที่จะซื้อ Xbox เนี่ยจะต้องมุดโซนอะนะ ถ้าเปรียบเทียบเลยอะ Xbox นี่เหมือน Android อะเพื่อนๆ คือมันทำได้หลายอย่างนะ แล้วก็ซื้อเกมได้ถูกกว่าด้วยโหพัดลมโคตรใหญ่ครับ คือ ไอ้รูเนี่ยเพื่อนๆด้านในมันเป็นพัดลมนะ พัดลมใหญ่ใหญ่เท่าเครื่องเลยนะครับ ใหญ่เท่าหน้าเครื่องเลยนะ คือพัดลมใหญ่มากนะครับ เยี่ยมเลยนะ ต่อไปนะเพื่อนๆ เราก็จะเหลือแค่นี้ครับ สิ่งที่เราจะใช้นะเพื่อนๆ ก็จะมีจอย สาย HDMI แล้วก็ สายปลั๊กนะเพื่อนๆ มี 3 อย่างเนี่ยที่เราต้องใช้นะครับ ส่วนสาย HDMI เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ของเครื่อง PS5 ไปเลยละกันนะ เพราะว่าเวลาเล่นเนี่ยก็ จะได้ไม่ต้องเสียบ ทีวีหลายครั้งนะ ก็ย้ายสายหลังเครื่องแล้วกันนะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เช็ดแอลกอฮอล์นิดนึงนะครับ เพื่อความสะอาดนะมาจากญี่ปุ่นเลยนะเพื่อนๆ เครื่องนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็แต่เมนูด้านในเป็นภาษาอังกฤษนะ ใครที่แบบอุ๊ย คิดถึงแบบเมื่อก่อนอะถ้าวัยเดียวกันนะถ้าซื้อเครื่องญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนภาษายังไม่ถูกนะครับ เพราะว่าเมนูเป็นญี่ปุ่นหมดนะ แต่เดี๋ยวนี้เครื่องมันเป็น store ที่ติดมากับเครื่องญี่ปุ่นจะเป็น store อเมริกานะเพื่อนๆแต่ store เนี่ยมันเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะ store ก็คือเหมือน App Store ในมือถืออะเหมือน Google Play Store อะไรอย่างนั้นนะเพื่อนๆมันเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับ มันออกแบบมาให้เปลี่ยนอยู่แล้วนะเพื่อนๆเราไม่ได้ว่าซื้อเกมเถื่อนนะ เวลาซื้อเกมเนี่ย มันดีกว่า PlayStation 5 ก็ตรงนี้แหละ เพราะมันไม่มี store ไทยครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆ พอเสียบเข้าไปปุ๊บนะ เพื่อนๆก็ต้องเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันก่อนนะ เพื่อนๆต้องไปโหลดแอปมานะครับ แล้วก็ เชื่อมต่อนะ การเชื่อมต่อของมันเนี่ยค่อนข้างวุ่นวายนะเพื่อนๆ ถ้าเทียบกับ PlayStation นะ PlayStation ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ตัวเนี้ยเพื่อนๆจะต้องมาเชื่อมต่อแอปนะ แล้วก็ล็อกอิน Microsoft ไอ้รหัส Microsoft ก่อนนะเพื่อนๆ แล้วก็มีการอัปเดต ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันอัปเดตนานนะ ที่ผมตัดไปตัดมาเนี่ย เพราะมันอัปเดตนานนะครับ คือซื้อเครื่องมาเนี่ยอัปเดต ประมาณ 15 นาทีได้เลยนะ รวมทั้งอัปเดตจอยอะไรด้วยนะเพื่อนๆ ก็เนี่ยครับ ระหว่างนี้ก็รอนะเพื่อนๆเนี่ยเครื่องเล็กมากนะ ถ้าเทียบกับ PS5 นะครับ คือแบบ เล็กเลยอะดูเล็กเลยนะ แต่หนักนะครับ ก็ผมก็เสียบกับทีวีทั่วไปธรรมดานะ เน็ต นี่ขนาดเน็ตผมดาวน์โหลด 1,000 นะเพื่อนๆ ยังแบบ มีความอัปเดตนานเนี่ยพอมาถึงปุ๊บพอเชื่อมแอปเสร็จปุ๊บก็มาอัปเดตจอยอีกนะอัปเดตจอยนี้ก็เร็วนิดหนึ่งนะประมาณสัก3นาทีนะครับ แต่อัปเดตเครื่องอะไรเงี้ย นี่ก็เป็นหน้าตา interface นะต้องบอกว่าสีสันของมันเนี่ยสู้ PlayStation 5 ไม่ได้นะครับเฉพาะ interface นะเพื่อนๆ แล้วก็จะต้องศึกษาครับเพื่อนๆจะต้องศึกษาการสมัคร Ultimate Pass ครับเพราะว่ามันมีประโยชน์มากครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะจ่ายประมาณ 1,300 บาทนะครับได้เล่นเกมแบบ Exclusive เลยนะ ประมาณ 16 เดือนนะครับซึ่งถูกกว่า PlayStation 5 ค่อนข้างมากและเกมเยอะกว่ามากๆนะครับเกมเยอะกว่ามากจริงๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็ต้องศึกษาการมุดโซนครับเพื่อซื้อเกมในราคาถูกนะครับซึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิดนะเพื่อนๆมันออกแบบมาให้ทำแบบนั้นอยู่แล้วนะครับอย่างที่ผมบอกมันเหมือน Android นะเพื่อนๆเพื่อนๆจะต้องศึกษานิดนึงนะ PlayStation 5 มันเหมือน iOS นะครับที่แบบทำมา แล้วก็จ่ายเงินแล้วก็เล่นได้เลยนะแต่อันเนี้ยมันไม่มี store ไทยนะเพื่อนๆมันเลยจะต้องไปซื้อ store ต่างประเทศนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะเพื่อนๆคลิปหน้าผมก็จะ แนะนำแล้วกันนะครับว่าถ้าผมจะเก็บไว้1เครื่องเนี่ยผมจะเก็บเครื่องไหนแล้วก็เครื่องไหนเหมาะกับใครบ้างนะครับทั้ง ที่ผมเล่น PC แล้วก็ PlayStation 5 แล้วก็มา Xbox นะเพื่อนๆโอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ